กลับเข้าสู่รายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรนะครับยังอยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับคุณสมพรเจริญใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณสมพรก็บอกว่าเป็นสาวโสดนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของรอบเดือน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นคำพูดเขาบอกว่ารักน้อยๆรักน้อยๆแต่รักนาน
โรคยอด โรคยอดฮิต
ใช่
ๆโรคยอดฮิตนะครับแต่ว่าเป็นประจำเดือนที่มาน้อยหรือบางทีก็แบบ มากระปิดกระปอยผมพูดอย่างนี้นะแต่เวลามานี่มานานๆนะ
แล้วก็มานาน
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งส่งผลกระทบมากมายกับตัวเองนะครับมีอาการยังไงบ้างไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ก็คือปกติ เป็นรอบเดือนครั้งแรกก็คือ ปวดท้องก่อนอันดับแรกเลยนะคะปวดท้องแต่ว่า พอเรารู้สึกว่าเราจะปวดท้องเนี่ยผู้หญิงทุกคนก็จะมีอาการปวดท้องแล้วก็เจ็บหน้าอก
ครับ
ถ้าเมนจะมาแต่ว่าพอถึงใกล้วันที่เมนจะมาแต่เมนไม่มาก็คือมันยังเลื่อนไปอีกแต่มีติดนิดเดียวคือ เมนมาไม่ปกติ
ครับ
แต่มาน้อยมากก็คือมาติดแค่แคฟรีขอโทษนะคะอาจารย์ใส่แคฟรีก็คือมีแค่นิดเดียวเหมือนตกขาวอะค่ะ
อืม
แล้วก็เป็น10 วัน
อืม
ระยะยาวมากบางทีก็15 วัน
ครับ
มันทำให้แบบการดำเนินชีวิตลำบากมากเพราะว่าคือถ้าเมนเรามาน้อยการทำงานเราก็เครียด
ฮะ
ค่ะแล้วก็ เวลาเดินทางเราไปไหนมาไหนเราไม่ค่อยสะดวก
อืม
เพราะว่าเรากังวลนะคะ
ครับ
ว่ามันเป็นนานเกินแล้วเราก็กลัวว่าเราจะเป็นโรคร้ายหรือเปล่าเพราะว่า 15 วัน
อื ม ครับ
แล้วขอโทษนะครับไอเวลาตอนที่เราเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระอะไรด้วยไหมครับมี
ค่ะ ใช่ค่ะ ฝ้าขึ้นแล้วก็มีกระขึ้นที่หน้าเต็มเลย
อืม โทษนะครับคุณสมพรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้นะคะ
ฮะ
33ค่ะ
33ก็รุ่นเดียวผมไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ได้นะครับในเรื่องของทางการแพทย์
ครับ
ปัญหาที่คุณสมพรเจอนี่คือในเรื่องของอะไรครับ
ก็ยังเป็นเรื่องของฮอร์โมนอยู่นะครับปัจจัยของเรื่องของฮอร์โมนอาจจะเป็นภาวะของเลือดก็ได้นะครับบางคนที่มีปัญหาเรื่องซีดนะครับที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนว่าเรามีภาวะเรื่องซีดอยู่ในตัวเนี่ยมันก็เลยทำให้ระบบการหล่อเลี้ยงของเลือดในร่างกายเราไม่สมบูรณ์ฮอร์โมนไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เลือดที่ไปหล่อเลี้ยงตรงบริเวณมดลูกเราเนี่ยไม่สมบูรณ์มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วโดยรวมเนี่ยเรามักเจอว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่สำคัญมีการภาวะของการพร่องของฮอร์โมนหรือไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกายที่ผมถามว่าทำไมถึงมีภาวะฝ้ากระร่วมด้วยหรือเปล่าเนี่ยมันค่อนข้างบ่งชัดว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงนะครับที่มีปัญหาขึ้นเพราะพวกนี้จะส่งผลให้ประจำเดือนไม่ปกติด้วยมีฝ้าขึ้นด้วยมีกระขึ้นด้วยนะครับตรงนี้
ฮะ ครับ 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 นี่ก็คือที่มาที่ไปของโรคที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนของเพศหญิงซึ่งเป็นโรคยอดฮิตเหมือนกับที่พี่หมอจอยบอกนะฮะมันงั้นถามคุณสมพรอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของ การที่ เรามีปัญหาแบบนี้มีการรักษาตัวเองยังไงก่อนที่จะได้รู้จักกับสมุนไพรครับ
ก็คือได้ไปปรึกษาหมอนะคะก็ถามว่าคุณก็ไปตรวจร่างกายว่าเป็นโรคร้ายอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราผิดปกติ
ครับ อืม
เราคิดว่าเราผิดปกติเพราะว่าเราเป็นนานแล้วก็เป็นน้อยแต่คุณหมอเขาบอกว่ามันไม่เป็นอะไร
ครับ ฮะ อืม
ก็คือ เลือดเราอาจจะมีน้อยอย่างที่คุณหมอพูด
ครับ
ครับ
คือเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนก็คือเขาให้ซื้อยามากินคือหมอเขาไม่ให้ซื้อเขาแนะนำเป็นฮอร์โมนเพิ่มฮอร์โมนนะคะแต่ซื้อมาทาน
อ่า ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
อืมแสดงว่าสิ่งที่ ได้รับเข้ามามันไม่ตรงจุดนะฮะก็คือฮอร์โมนไม่ตรงจุดนะครับอ๋อทำให้ไม่ได้ดีขึ้นที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ดีขึ้น
ครับ
แล้วทีนี้แบบทำให้เราเครียดยิ่งกว่าเดิม
อืม
แล้วที่ปกติก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยขาวแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้ารอบเดือนเราไม่ค่อยมาค่ะ
ฮะ
หน้าเราจะเป็นกระแล้วฝ้าขึ้นเต็มตรงจมูกแล้วก็ตรงโหนกแก้มมากเลย
ครับ อืมที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรครับพี่หมอศักดา
เรื่องฮอร์โมนที่บอกครับแล้วยิ่งพอเราไปเสริมฮอร์โมนเนี่ยเข้าไปเนี่ยแล้วมันเหมือนกับว่าการปรับสมดุลเราไม่ดีเนี่ยบางทีมันไปซ้ำเติมนะครับผู้หญิงบางคนถึงมีปัญหาว่าเวลารอบเดือนมาไม่ปกติแพทย์เนี่ยก็จะจัดยาฮอร์โมนที่ง่ายที่สุดก็คือยาคุมเนี่ยครับ
ฮะ ครับ อ๋อ ครับ
คือให้ทานประมาณสัก 3-6 เดือนเพื่อปรับสมดุลของฮอร์โมนแต่ปรากฏว่าบางคนเนี่ยมีอาการที่
อืม
คลื่นไส้อาเจียน
พูดกันง่ายๆคือเรียกว่าแพ้ฮอร์โมนจะมีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนฝ้ามีฝ้าขึ้นน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอีกไกลเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายมากขึ้นอีกบางที
แพ้ฮอร์โมน
อืม
ก็เลยจะรับตรงนั้นไม่ได้ขึ้นมา
แล้วก็ฮอร์โมนยาคุมบางชนิดก็จะมีผลเมื่อทานไปสัก 3-6 เดือนเขาจะมีสั่งห้ามว่าห้ามทานเกิน 6 เดือนจะมีผลทำให้หน้าอกโตขึ้นขนจะขึ้นตามตัว
อืม อืม
ในขณะเดียวกันผลข้างเคียงก็จะเกิดเนื้องอกเป็นถึงกลายเป็นมะเร็งได้ในการที่เราปรับฮอร์โมนเนี่ยในเคสของน้องเนี่ยผู้ชายโรคที่ผู้ชายหนักใจที่สุดก็คือโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
ครับ
โรคของผู้หญิงที่หนักใจที่สุดคือเรื่องประจำเดือนไม่ปกติเพราะว่าระบบเลือดเป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดในระบบร่างกายของสุภาพสตรีเพราะว่าถ้าเลือดติดขัดหมุนเวียนไม่ดีเนี่ยมันจะส่งผลให้น้องเขายังโชคดียังไม่เป็นไมเกรน
ครับ ครับ
ฉะนั้นในส่วนของแค่ฝ้าหรือว่ากระมันจะเป็นเพียงภายนอกที่ไม่เกิดอาการเจ็บปวดแต่เพียงแต่ว่าส่งผลทำให้บุคลิกภาพเนี่ยไม่สวยงามขาดความมั่นใจ แต่ถ้าเขาเปิดอีกสักผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาปล่อยไว้นานๆเนี่ยเขาก็จะเกิดอาการเป็นไมเกรน
ครับ
ผ่านไปกว่านั้นถ้าเขาไม่มีการเติมฮอร์โมนหรือรักษาเนี่ยก็จะเกิดเรื่องภาวะของกระดูกพรุนหรือที่เขาบอกคนบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำไมเป็นไขสันหลังทับเส้นกระดูกพวกนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าโรคแทรกซ้อนจะตามมาภาวะพร่องมันทำให้ทุกอย่างเสื่อมอย่างรวดเร็วฉะนั้น
อืม
ผู้หญิงก็เปรียบได้ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องระบบเลือดร่างกายก็จะทรุดอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะคะทรุดเร็วก็คือแก่เร็วมากนะคะ
ฮะ
แก่เร็วไม่ว่าแถมยังเราสามารถไม่สามารถควบคุมภาวะอารมณ์ของตัวเองได้
ครับ
จะสังเกตว่าเขาก็เครียดพอสมควรในขณะที่เวลาที่เราไปไหนเราต้องใส่ผ้าอนามัยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเกิดภาวะไม่คล่องตัวไม่สบายตัว
ครับ
มันจะส่งผลในเรื่องของจิตใจ
อืม
แล้วก็ ระบบเลือดถ้าคุณปล่อยไว้นานๆคุณจะเป็นโรคโลหิตจางคือเลือดซีดอะค่ะคือเลือดไม่พอ
ครับ อืม
ส่งผลค่อนข้างเยอะเขาจะเป็นวัยทองก่อนกำหนด
อืมนะฮะตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนะครับเนี่ยต้องดูแลตัวเองมากๆเลยงั้นถามคุณสมพรบ้างว่า หลังจากที่ประสบปัญหาแล้วก็ไปหาคุณหมอได้ทานฮอร์โมนนู่นนั่นนี่มาแล้วก็ยังไม่มีอาการดีขึ้นทีนี้หลังจากได้มารู้จักกับสมุนไพรตัวนี้ครับมีอาการเปลี่ยนแปลงยังไงกับร่างกายของเราบ้าง
ก็คือมีรู้จักกับพี่อีกท่อนหนึ่ง
ครับ
พี่เขาก็ทานแล้วเขาก็บอกว่าลองเอามาทานดู
ครับ
เพราะว่าพี่เขาให้หนูเอาลองมาทานหนูก็เอาเรามาทานได้แค่สัปดาห์แรกนะคะ
ครับ
สัปดาห์แรกเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเราทานปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานยาพวกนี้สมุนไพรทานไม่เป็น
ครับ ฮะ
แต่พอเราทานเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกมันเหมือนน้ำพุทราหรือน้ำพุน
อ่าฮะอ่าฮะ
มันทานง่ายมันเย็น
ครับ
รู้สึกทานเช้าพี่ก็บอกให้ทานเช้าทานเย็น
ครับ
ก็ทานอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอถึงระยะใกล้เวลาที่รอบเดือนเราจะมา แต่คือปกติจะต้องเจ็บหน้าอกหรือไม่ก็
ครับ
ปวดท้องนะคะแต่ไม่มีอาการเลยอยู่ๆรอบเดือนมา
อืม
ซึ่งแบบตกใจมากคือเราเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้แบบรอบเดือนเรามา
ครับโดยที่ไม่มีอาการปวดท้องใดๆด้วย
แล้วมา ใช่ค่ะ ซึ่งแบบทำให้รู้สึกดีขึ้นว่าเรามีรอบเดือนแล้วนะอะไรเงี้ย
อ่าดีใจ
ใช่ค่ะแล้วก็มี4
ดีใจเลยนะฮะ
วันเต็มๆ
ครับ
ซึ่งมาเยอะกว่าที่เคยมี
อืม
แล้วทำให้แล้ว4 วันก็คือหยุดเลยทำให้รู้สึกแบบเราสบายอ่ะ
อืม ครับ
อาทิตย์หนึ่งเราเป็นรอบเดือนแค่4 วันเองไม่ใช่15
ครับ
วันแล้ว
แล้วสีของรอบเดือนเปลี่ยนไหมครับ
ครับ
เปลี่ยนค่ะ
เป็นยังไงเอ่ย
อืม
เป็นออกจะเป็นตอนแรกอ่ะจะมีรอบเดือนจะเป็นเหมือน ค้ำๆอะค่ะ
ครับผม
ครับ
แต่ตอนที่เราทานวันแรกใช่อยู่มันคล้ำแต่วันที่สองมาเลือดจะมีสีแดงขึ้น
อืมก็คือเรียกได้ว่าอาทิตย์เดียวเห็นผลเลยว่าปรับฮอร์โมนให้ปกติจริงๆแล้วเรื่องของกระเกลอะบนใบหน้าฝ้าเฟอร์
คือเรา ใช่ค่ะ ฝ้าตรงเนี้ยทานได้แค่ประมาณเดือนเดียวนะคะ
ครับ
ถ้ารอบเดือนเรามาฝ้าก็คือจางลงแล้วกระก็น้อยลงด้วยค่ะ
ครับ อื
เห็นได้ชัดเลย
ม ครับผม
จนพี่ที่ทำงานถามเลยว่าไปทำอะไรมา
อ่านะฮะแหม่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ
คือเคสอย่างนี้เนี่ยหมอแนะนำว่าร่างกายคนเราต้องมีการเติม
ครับ
อย่างเคสของคนไข้ก่อนหน้านี้นะคะเขามีวิธีการทานแล้วหมอแนะนำไป พอร่างกายเขาดีขึ้นภายในสัปดาห์แรกเขาก็จะเป็นว่าหลังจากนั้นมาพอหลังจาก1 เดือน2 เดือนให้หลังเขาจะเริ่มทานสัปดาห์หนึ่งเนี่ย3 วัน
อืม
ค่ะวิธีการทานคือทานเพื่อควบคุมและป้องกันเสริมเพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน
อ่าฮะ ครับ
ลดภาวะพร่อง
อืม
อย่างของคุณน้องเนี่ยหมอก็แนะนำว่าเมื่อร่างกายทานติดต่อต่อเนื่องกันไป 3-6 เดือนและหลังจากนั้นเนี่ยสัปดาห์หนึ่งทานสัก3
ครับ
วัน
อืม
ทานเพื่อคุมไม่ให้ภาวะพร่องหรือภาวะ
ครับ
เสื่อมนั้นเนี่ยพร่องลงเราคุมเอาไว้ค่ะ
ครับ อืมนะฮะเรียกได้ว่าเป็นวิธีการทานที่เหมือนก่อนเข้ารายการเนี่ยผมกับพี่หมอศักดาก็ปรึกษากันแล้วว่าบางทีเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านที่ดูอยู่มามองว่าเอ๊ะ แพงนะถ้าต้องกินกันทุกวันทุกปีเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าลองฟัง
ครับ
แขกรับเชิญที่มาพูดคุยกันหลายๆครั้งนะฮะรวมทั้งพี่หมอจอยด้วยก็คือ เราจะทานเพียงแค่ประมาณ 2-3 เดือนแรกในทานทุกวันหลังจากนั้นก็จะลดลงแล้วเป็นวันเว้นวันบ้างหรือว่าเหมือนที่พี่หมอจอยบอกว่าบางคนเนี่ย3 วัน
ใช่ค่ะวิธีการทานก็เหมือนกัน
ครับ
วันใดที่เราใช้ร่างกายหนักกว่าปกตินอนดึกกว่าปกติเราสามารถสมมติคืนนั้นเราลืมทานตอนเช้าเราสามารถทานได้ถึงครึ่งแก้วกาแฟ
อืม ครับ ฮะ
ทุกวันนี้เนี่ยคุณหมอเองทานอยู่สัปดาห์ละ3วันแต่หมอจะไม่ฟิกว่าต้องทานจันทร์พุธศุกร์แต่หมอจะรู้ว่าวันใดที่หมอเพลียล้านอนดึกโอ้โหไปงานเลี้ยงกลับมาเนี่ยดึก
ครับ ฮะ อืม
เนื่องจากคุณหมอ ไม่สามารถนอนดึกได้เพราะนอนดึกร่างกายมันจะแห้งเหมือนแบตเตอรี่เสื่อม
ครับ ฮะฮะ ครับ
หมอก็จะครึ่งแก้วกาแฟแล้วตอนเช้าหมอก็จะครึ่งแก้วกาแฟ
อืม ครับ
ทั้งวันหมอจะสดใสแล้วมีอีกลูกค้าที่แบบเขาเรียกคนไข้ที่เป็น
อืม
เขาเรียกเป็นไข้หวัด
ครับ
พอรู้ว่าเริ่มตัวร้อนเริ่มจะมีอาการหนาวๆร้อนๆเขาทานครึ่งกาแฟ
อืมอืมอืม ครับ
ไข้หายเลยไม่มาคือหมอก็บอกหมอก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน
ครับ อืมแต่จริงๆนะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกเหมือนจะไข้ขึ้นเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหรือร้อนหรือหนาวฮะรู้สึกแบบเริ่มปวดหัว ยกกระดกเลยประมาณ2 อึกนะครับอึกอึก
ถ้าเดี๋ยวนี้ก็คนไข้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะไม่ตวงเขากะได้ค่ะ
เนี่ยครับ ไม่ หายเลยกะด้วยความรู้สึกอะหายเลยไม่หายปวดหัวเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของการปรับสมดุลของร่างกายนะครับเอาละครับสุดท้ายนะครับอยากจะให้คุณสมพรฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่มีปัญหาเหมือนกับเราโดยเฉพาะในเรื่องของรอบเดือนในเรื่องของฮอร์โมนและเรื่องฝ้าเรื่องกระครับ
ค่ะ หมอก็ใช้วิธีนี้ ค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ คนรุ่นใหม่ให้ ลองชิมสมุนไพรดู
ครับ
ยาตัวนี้เป็นยาตัวแรกที่เราถ้าเราเลือกที่จะเลือกซื้อเลือกหาก็ลองดูตัวนี้ถ้าคุณไม่ทานคุณก็จะไม่รู้เพราะว่าตัวเราเท่านั้นที่จะรู้ว่าเราทานยาแล้วเรารู้สึกเป็นยังไงนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายยังไงก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ค่ะ
ครับผม ใช่แล้วล่ะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสุขภาพดีหาซื้อไม่ได้นะครับมีเงินแค่ไหนก็หาซื้อไม่ได้จริงๆในเวลาที่คุณป่วยนะครับอย่าปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรมและต้องใช้เงินที่คุณเก็บสะสมมาทั้งชีวิตเพื่อการเที่ยวหรือซื้อของที่คุณอยากได้ซื้อของที่คุณรักนะครับกลายเป็นต้องเอามาดูแลตัวเองนอนอยู่บนเตียงนะครับอย่างลำบากแล้วก็ไม่มีความสุขนะครับวันนี้สิ่งที่เราทุกคนพยายามพูดกันก็คืออยากให้คุณผู้ชมหันมาดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรเป็นแพทย์ทางเลือกใหม่และก็เป็นสิ่งดีๆที่เราทั้ง4คนอยากจะฝากในวันนี้นะครับสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับช่วงนี้ก็ ใครที่โทรเข้ามาสอบถามในเรื่องราวของสมุนไพรของเรานะครับมีโปรโมชั่นดีๆฝากอยู่มากมายเลยทีเดียวก็ลองปรึกษากับทาง call center ของบริษัทได้นะครับวันนี้หมดเวลาของชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรแล้วนะครับขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับรับรองว่าจะมีเคสดีๆแล้วก็เรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้เราทั้ง4คนลากันไปก่อนสวัสดีครับ